สีมงคลประจำวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 68 ยามกลางวัน วันนี้ขึ้น 15 ค่ำวันพระครับ สีมงคลที่โดดเด่นในเรื่องของเดชอำนาจวาสนา บารมีการปกครองใช้สีแดงครับ ศุกร์นี้สีแดงเป็นเดช สีมงคลที่โดดเด่นในเรื่องของการเงิน การค้าการขาย ความมั่งคั่งมั่งมีสีสุข ลาภผลพูนทวี อุดมสมบูรณ์ ร่มเย็นเป็นสุขสมปรารถนา ผู้คนรักใคร่ใช้สีฟ้าครับ ศุกร์นี้ฟ้าเป็นสี ตรงวันด้วยครับ เลือกใช้ได้เลย สีมงคลที่โดดเด่นในเรื่องของมนตรีคือ สีม่วงน้ำเงินเข้มกรมท่าครามเข้ม สีเข้มๆเป็นมนตรี ผู้คนให้ความเคารพให้การยอมรับ ให้การนับหน้าถือตาให้ความเกรงอกเกรงใจ สีต้องห้าม สีต้องห้ามวันศุกร์นี้คือ สีส้มสีแสด ส้มแสดตกกาลกินี หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับ เลือกที่ใช่เลือกที่ชอบ เป็นเลิศครับ สีมงคลประจำวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 68 ยามกลางวัน วันนี้ขึ้น 15 ค่ำวันพระครับ สีมงคลที่โดดเด่นในเรื่องของเดชอำนาจวาสนา บารมีการปกครองใช้สีแดงครับ ศุกร์นี้สีแดงเป็นเดช สีมงคลที่โดดเด่นในเรื่องของการเงิน การค้าการขาย ความมั่งคั่งมั่งมีสีสุข ลาภผลพูนทวี อุดมสมบูรณ์ ร่มเย็นเป็นสุขสมปรารถนา ผู้คนรักใคร่ใช้สีฟ้าครับ ศุกร์นี้ฟ้าเป็นสี ตรงวันด้วยครับ เลือกใช้ได้เลย สีมงคลที่โดดเด่นในเรื่องของมนตรีคือ สีม่วงน้ำเงินเข้มกรมท่าครามเข้ม สีเข้มๆเป็นมนตรี ผู้คนให้ความเคารพให้การยอมรับ ให้การนับหน้าถือตาให้ความเกรงอกเกรงใจ สีต้องห้าม สีต้องห้ามวันศุกร์นี้คือ สีส้มสีแสด ส้มแสดตกกาลกินี หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับ เลือกที่ใช่เลือกที่ชอบ เป็นเลิศครับ